มาแล้วครับขบวนตอง5นะครับ กำลังจะจอดสถานีบ้านแฮดนะครับ หยุดรับคอรฟนะครับ เสา ก็ยังซ่อมไม่เสร็จนะครับ เนี่ยมา2ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ วิ่งมาจากแหลมฉบังนะครับ <laughs> เพื่อไปอุดรนะครับวันนี้ไปส่งอุดรนะครับ ความจริง2ตู้คอนเทนเนอร์นี้น่าจะฝาก559ไปก็ได้นะ ไม่ต้องเปลืองน้ำมันวิ่งมาก็ได้นะ <laughs> QSY 5207นะครับทำขบวนมานะครับวันนี้ ออกตัวเร็วนะครับ เพราะว่าเบานะครับมีแค่2ตู้คอนเทนเนอร์เอง